ส่องลุคใหม่ ญาญ่า อุรัสยา แต่งหน้าแบบนี้ ตาหวานฉ่ำ คนอะไรยิ่งมองยิ่งสวย เป็นอีกหนึ่งโพสต์ของญาญ่า อุรัสยา ที่ทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างพากันฮือฮาหนักมาก เพราะลุคการแต่งหน้าที่ฉ่ำสไตล์เกาหลี บวกกับรอยยิ้มสดใสของญาญ่า ก็ยิ่งทำให้ภาพนี้ดูมีชีวิตชีวาน่ามองสุดๆ โดยโพสต์นี้ญาญ่าระบุแคปชั่นว่า Like Really with my favorite people โดยหลังจากที่ภาพนี้เผยแพร่ออกไปนั้น ต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย